อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จากหนังสือร่มไม้และเรือนใจ ของท่านพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล บทที่ สิบเก้า ขุมทรัพย์ใกล้ตัว มีของใกล้ตัวอยู่อย่างหนึ่งที่เรามักใช้อย่างไม่คุ้มค่าและทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์ ทราบหรือไม่ว่าของที่ว่านั้นคืออะไร ถ้าตอบว่าน้ำไฟกระดาษก็ขอบอกว่าผิด คำตอบคือลมหายใจ พูดอย่างนี้บางคนอาจสงสัยว่าทุกวันนี้ชีวิตอยู่ได้เพราะอาศัยลมหายใจ เท่านี้ยังไม่พออีกหรือ จริงอยู่ลมหายใจช่วยให้เราเป็นผู้เป็นคนได้ แค่นี้ก็เป็นคุณอนันต์แล้ว แต่ลมหายใจยังมีคุณค่านอกเหนือจากนั้น คุณค่าอย่างหนึ่งที่เรามักมองข้ามก็คือ ลมหายใจนั้นเป็นเพื่อนเตือนใจเราได้ เวลาเราโกรธใครสักคน ก่อนที่จะหลุดปากด่าว่าเขาลองหายใจเข้าลึกๆ แล้วผ่อนออกมาช้าๆ สักห้าเที่ยวสิบเที่ยว ความอัดอั้นเก็บกดอยากระบายโทสะหรือแผดเสียงใส่เขาจะลดลงไปมาก สติที่เกือบจะหลุดหายไปกลับคืนมาอย่างรวดเร็ว ถึงตอนนั้นเราจึงจะนึกขึ้นมาได้ว่า หากเราหลุดปากไป เราเองนั่นแหละจะเป็นฝ่ายเสียหายหลายแสน ไม่ใช่เขาคนนั้น ยาสลายนิ่ว ยาละลายไขมันก็มีแล้ว ไม่สนใจยาสลายความโกรธบ้างหรือ ลมหายใจนี่แหละเป็นยาสลายความโกรธชั้นดี แถมยังมีสรรพคุณอเนกประสงค์ ใช้สลายความกลัวก็ได้ สลายความเครียดก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ กายกับใจนั้นสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิด เวลาเกิดโทสะขึ้นมาในใจ หัวใจจะเต้นเร็ว ลมหายใจถี่กระชั้น นี่เรียกว่ามีผลต่อกาย แต่ขณะเดียวกันกายก็มีผลต่อใจด้วย ไม่เชื่อลองหายใจเร็วๆสั้นๆสักพัก จะรู้สึกเครียด คนที่หายใจตื้นและถี่จะเป็นคนหงุดหงิดง่าย ในทางตรงกันข้าม ถ้าหายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกยาวๆ ใจจะเบาคลาย ลองสังเกตดูเถิด เวลาเราโกรธ กลัว ประหม่า ลมหายใจจะถี่และตื้น แต่ถ้าเรารู้ตัวหรือจับความรู้สึกของตัวเองทันท่วงที รีบเอาลมหายใจมาใช้ให้เป็นประโยชน์ด้วยการกำหนดลมหายใจเข้าออกลึกๆ ความรู้สึกโปร่งโล่งจะเข้ามาแทนที่ความเร่าร้อนวุ่นวายใจ คนที่เครียดบ่อยๆ ลองหายใจแบบนี้ดูบ้าง จะรู้สึกสบายขึ้นมาก ถ้าใช้ลมหายใจให้เป็น นอกจากลมหายใจจะเป็นเพื่อนเตือนสติ และเป็นยาคลายความเครียดชั้นดีแล้ว เรายังจะพบต่อไปด้วยว่าในลมหายใจนั้นมีทรัพย์ล้ำค่าที่ใช้เท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมด ทรัพย์ที่ว่านั้นก็คือความสุขสงบ คนเรามักแสวงหาความสุขนอกตัว เสียเงินเสียทองไปมากมายกับสิ่งเสพนานาชนิด แต่แท้ที่จริงความสงบนั้นมีอยู่แล้วในลมหายใจของเรา อยากให้เกิดผลดียิ่งขึ้นก็ให้น้อมใจไปจดจ่ออยู่ที่ลมหายใจด้วย ยิ่งจิตใจแนบชิดสนิทกับลมหายใจมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งดีมากเท่านั้น หรือจะนับด้วยก็ได้ เช่น หายใจเข้านับหนึ่ง หายใจออกนับหนึ่ง จากนั้นหายใจเข้านับสอง หายใจออกนับสอง เรียงไปจนถึงห้า หรือต่อไปถึงสิบก็ได้ ที่แล้วมาเราหายใจออกแบบทิ้งๆขว้างๆกันจนเป็นนิสัย ส่วนลมหายใจเข้าเราก็นึกว่ามีแต่ออกซิเจนเท่านั้น ที่จริงลมหายใจเข้าและออกมีของดีมากมายกว่านั้น ในลมหายใจมีทั้งสติ มีทั้งความผ่อนคลายและความสุขสงบ มีอะไรต่ออะไรมากมายที่ลมหายใจสามารถให้เราได้ ข้อสำคัญคือเราต้องใส่ใจกับลมหายใจของเราให้มากกว่านี้ แทนที่จะละเลยจนลืมตัวบ่อยๆ ว่าเรากำลังหายใจอยู่ กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์